วันนี้เป็นวันที่ อากาศเย็นมากเพราะว่าฝนตกทั้งวันนะคะ เมื่อเช้าช่วงเช้าก็ไปกินบุฟเฟ่มา ตามได้ใน TikTok นะจ๊ะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปลง ใน YouTube เนาะ อากาศหนาวมากเลยอ่ะ เย็น นี่นั่งดูบรรยากาศ จิบชา แล้วก็ชมวิว อันนี้อาจจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ลงใน TikTok เนาะ แล้วก็ลงใน YouTube ด้วยค่ะ เพราะว่าขี้เกียจถ่ายสองขยักแล้ว <laughs> ถ่ายเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นชาสไตล์แบบไหน เขาเรียกว่าหงฉา เป็นชาสีแดง เหมาะสำหรับหน้าหนาว นะคะ นี่ เห็นไหม นี่จะเป็น สะพานที่ คืนก่อนนั้นเราล่องเรือค่ะ ถ้าดูเนาะ เฮ้ย หนาว อันนี้ใส่เสื้อแฟน <laughs> ใส่หลายชั้นเลย เพราะว่าหนาว <laughs> เดี๋ยวดูนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะที่จะเอาลง YouTube บรรยากาศด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นชา ร้อนๆ กินกับผลไม้ปิ้ง <laughs> แปลกไหม แปลกนะ กินกับผลไม้ปิ้งด้วย เห็นไหมคะ ฝนตกตลอดทั้งวันเลย ฉ่ำทั้งวันเลยวันนี้ ถ้าบุฟเฟ่ที่โอกินเมื่อกี้จะติดตามได้ใน TikTok นะคะ เพราะว่าโอไม่ได้ทำลง YouTube เนาะ อันนี้ก็ทำลง YouTube นิดหน่อย เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหน อยู่แค่ในตัวเมืองนะคะ ก็เดินตามตลาด ที่เป็นไฮไลท์ของเขาอะ เพราะไฮไลท์เที่ยวไปแล้ว เชี่ยเชี่ยไปสิ เขาก็เอามาเสิร์ฟ น้ำอุ่นใส่กับมะนาว ไม่ใช่มะนาวหรอก เป็นเลมอน เหมาะสำหรับหน้าหนาว เฮ้ย หนาว เมื่อเช้าที่ออกไปกินนะคะ ก็จะเป็นตรงนู้นตึกนู้น ตึกนี้ ตึกที่โค้งๆเนี่ย แล้วก็ บริเวณนั้นเขาจะมีอยู่ประมาณ6ตึก เขาจะเป็นแบบ มีทั้งออฟฟิศ มีทั้งโรงแรม อ้อค่ะ
这里面装的是开水，下面是打饭可以丢垃圾的，然后这边一个卡子和架有餐具，这边有红糖、黄豆面、
อืม
还有红糖，然后公道杯，
กินไม่เป็นหรอกแต่เขาแนะนำ
这是牛奶，这边有茶杯，
<laughs> เออ
这个是茶乐。
เนี่ยเราสั่งเซตนี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่รู้วิธีกิน <laughs> เดี๋ยวเราต้องกิน
你好。
เดี๋ยวเราต้องดูว่าเขากินยังไง ร้านนี้เขาน่ารักดีนะคะ บรรยากาศก็ดี
就是三个里面选两个。
เอามาส่งละจะมาจ้วน่ะ
OK，怎么做？
เออเออจะมาจ้ว你说你帮我
这个茶是那个电火，然后它里面是开水嘛，我直接帮你撕了，然后放下去，
啊啊，你放
然后
你放了，
OK，然后咱们壶就可以拿上面去烤着。
啊哈
然后那个方糖的话，是待会儿有这个奶，这个奶可以倒进去煮奶茶喝，觉得不够甜可以加点方糖。然后这个是红糖、黄豆面还有白砂糖。
嗯哼啊哈
红糖黄豆面是蘸那个糍粑的，待会儿有那个白色的小方块就是糍粑。然后这个白砂糖的话是有那个粽子，粽子咱们可以往上面烤，烤了然后蘸一下，
哦
然后差不多就是这个样子。OK。
，OK，我在等那个是吗？等那个
其他东西，
哦OK，
对，然后这个的话就是公道杯，公道杯咱们绿茶拿这个绿放上面，然后它下面就是那个新鲜的茶嘛，就倒杯子里就可以了。
哦，OK
OK，好嘞
OK
，OK。
OK <laughs> โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจ แต่เรากินชาใส่ไม่ใส่นมหรอกเนาะ
ไม่ใส่ อันนี้นมอะไรนมอ๋อนมนี่เดี๋ยวกินต่างหาก
ใช่ <laughs> ที่รักคือกินอย่างนั้นเลยเหรอ
โอเค
ไม่รอเลยเหรอ
มันจะมันนมจืดไม่ได้
เออกินได้ก็กิน
เดี๋ยวกินเออ
เดี๋ยวหนูทำให้ที่รักดีกว่า เดี๋ยวรอผลไม้เดี๋ยวเขาเอาผลไม้มาเสิร์ฟ อ๋อมันเป็นจังซี่ ว้ายมาแล้ว มีคุกกี้ แล้วก็มีผลไม้ให้เราย่างนะคะ
这是糍粑、红枣、桂圆和这个板栗，板栗可以放在上面烤。然后这边是粽子、玉米、红薯，还有这个
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อฮะ อ๋อ
花生。然后这个砂糖橘的话，就直接包来吃就好了，我就不用放在上面烤，会苦的。
อืม
OK，好，
โอเค อ่ะ谢谢
没事，有什么需要叫我们就好了。
อ่า โอเค
好嘞。
พวกนี้ย่างได้พุทราไอ้พวกเนี้ยย่างได้เกาลัด แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเมียทำ
โอเคไหม
โอเค แบ็คแกกินด้วยกัน
ไม่ให้ผมกินเกี้ยวน้ำลงดูก่อน
เออ มากินด้วยกัน ไม่กองเหรอเออกองก่อน
ชนเข้าไปไม่
เทไปเลย ตาจะได้กิน
นี่ชงชาให้ไกด์ดื่ม <laughs> แค่นี้ก่อน
เอาหน้าผม
นี่ใช่ไหม เออ
อันนี้ชุดหนึ่ง
ระวังลื่นระวังลื่น
เมื่อกี้ผมถามราคาเขาแล้วก็ไม่แพงเท่าไหร่นะ150หยวนก็700
เออ
500-600
กว่าบาท อ๋อเป็นชาเต็ง โอเค
อ่ะ เราจะปิ้งไปด้วยกัน
คล้ายๆไหนรู้ไหมคล้ายๆที่อยู่ที่ 云南น่ะ大理
อ่า
ใช่大理ก็กินแบบนี้ ก็ชิวๆ
ใช่ ชิวๆดิ
เอามือเถอะมาผมถ่ายรูปให้พี่
อุ่นๆดิ
นี่ เปิดเลยเปิดเลย
<laughs> อันนี้ถ่ายลง YouTube ให้เพื่อนๆดู
ใช่ที่จริงอะเป็นแบบนี้
อ๋อ นี่เก่าลัก
โอเคนะ
เมื่อกี้มัวแต่คุยกับไกด์ ไกด์หน้าตาดีนะคะ แต่ไม่กล้าถ่ายหน้า ไกด์เขาจะสเปคผิงๆอะ ตาตีๆ คนจีน ขยันทำมาหากินเนอะ ที่รักมีลำไยอะชอบกินลำไย พุทราพุทราย่าง ย่างไป ย่างไป อุ้ยที่รักจะเอาลำไยปิ้งทำไมล่ะ
ไม่ย่างเราก็ย่าง ลอง
ถ่ายแบบแนวตั้งซะเลย ขี้เกียจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา พุทราปิ้งกินได้ ก็ดีนะคะ เหมาะกับ หน้าหนาว อากาศเย็นๆ ชาร้อนๆ ที่รักลองชิมบ๊ะจ่างไหม โอ้
ขึ้นมาปิ้งดู
ไม่ต้องปิ้งแล้วกินได้เลย เมื่อกี้น้องพนักงานเขาบอกกินได้เลย แต่ที่รักลองชิมดู เมียถือไอ้นี่ก่อน ถือกล้องอยู่ เขาขึ้นมากันแล้วเปล่า ฮะ ไม่ขึ้น หนาวจนควันออกปาก นะ เห็นไหม โอ้เห็นนะ ควันออกปาก ทำคลิป <laughs> ควันออกปาก เนี่ย ออกแล้วออกแล้วหลุดละ อุ้ยหนาว หนาวแบบนี้ก็ดีนะคะ กิน ปิ้งๆย่างๆแล้วก็ชาที่เราชอบ ชา จืดๆนี่แหละ แต่ว่า พอมันอุ่นแล้วมันก็ชื่นใจ เนี่ยค่ะใช้ชีวิต เพลินๆชิลๆ <laughs> ลำไยบ้านเรา เขาให้ย่างด้วยนะย่างได้ แต่ไม่ย่าง ก็ย่างพวกเกาลักพวกอะไรไปค่ะ แล้วก็ดูวิว ดูวิวฆ่าเวลา ดูควันออกปาก อยากให้เห็น